ในการทำสตาร์ทอัพนะครับ ดวงสำคัญมาก ดวงของผมคือไม่ใช่ว่ารอโอกาสเข้ามา แต่เราต้องวิ่งเข้าหาโอกาสทุกๆ โอกาส expose ตัวเองให้มากที่สุด การที่เรายิ่ง expose ตัวเองมากเท่าไหร่ ก็เพิ่มโอกาสเพิ่มดวงให้กับเราเองมากยิ่งขึ้นเท่านั้นครับ สวัสดีครับ ผมกันตินันท์ ตันวีนุกูลนะครับ ชื่อเล่นชื่อเบน ปัจจุบันอายุ 26 ปีนะครับ เป็น Co-founder and CEO ของ SLEEK EV เป็นสตาร์ทอัพเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าและพลังงาน จุดเริ่มต้นของธุรกิจเลยก็คือผมเห็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าเปิดตัวมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นหรือแบรนด์จีนเข้ามาทำการตลาดอย่างคึกคัก แต่ยังไม่เห็นแบรนด์ไหนเข้ามาทำตลาด2ล้อไฟฟ้าอย่างจริงจัง มอเตอร์ไซค์นั้นเป็นวิธีการเดินทางที่เยอะที่สุดในประเทศไทยปลดปล่อยมลภาวะมากกว่ารถยนต์ถึง 10 เท่าเลยนะครับ ก็ทุกคนแล้วรักโลกครับ แต่ว่าก่อนที่เขาจะรักโลกมันต้องสะดวกต่อการใช้งานจริง เป้าหมายของ SLEEK EV นั้นก็คือทำให้การเดินทางนั้นสบายมากขึ้น ประหยัดมากขึ้น และรักโลกมากขึ้น สาเหตุที่คนไทยยังไม่ใช้นั้นก็เป็นปัญหาในเรื่องของ Ecosystem ที่ยังไม่ตอบโจทย์ เพราะตอนนี้เองก็การที่จะรอชาร์จ 2-3 ชั่วโมงก็เสียโอกาส ทาง SLEEK เองก็เลยมีแนวทางที่จะทำสถานี swap แบตคนหนึงสามารถที่จะเดินทางไปที่จุดๆหนึ่งและ swap แบตโดยใช้ระยะเวลาแค่ 12 วินาที ก็สามารถที่จะเติมพลังงานให้เต็มได้แล้วนะครับเราไม่ได้แค่ผลิตมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า แต่เราต้องสร้างเครือข่ายพลังงาน หรือว่า swapping station ของเรา เป้าหมายของ SLEEK EV ไม่ใช่แค่อยู่ในแค่ที่ประเทศไทย แต่เราจะไปที่ประเทศมาเลเซีย เวียดนาม อินโดนีเซีย หรือว่า Southeast Asia หลังจากเรียนจบก็ไม่เคยมีประสบการณ์อยู่ในสตาร์ทอัพมาก่อนเลยครับ ก็ได้มีโอกาสไปทำงานที่ Union Space เป็นหนึ่งในสตาร์ทอัพของมาเลเซีย ซึ่งเราก็จะถูก expose กับ Founder และ Co-founder หลายๆท่าน หลังจาก Union Space ก็ได้มีโอกาสได้รับเชิญให้ไปเป็นพนักงานคนแรกของ Swag EV ซึ่งเป็นสตาร์ทอัพของสิงคโปร์ เราก็ได้มีโอกาสในการทำหลายๆอย่าง เช่น ต้องทำการตลาดเอง หาพื้นที่เอง ขายเอง ผมมองว่าทุกๆ อย่างที่ผมเหนื่อยไปเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับตัวผมเองเลย เรามีvision ที่ไม่ตรงกันกับบริษัท ก็เลยได้มีโอกาสออกมาทำสตาร์ทอัพของตัวเอง และ Take over กิจการ Swag EV ในภายหลัง จนมาเป็น SLEEK ในณปัจจุบันครับ ในการหา co-founder ของผมนั้นค่อนข้างสำคัญมาก คือเหมือนแต่งงานกันเลย เหมือนเราต้องคิดว่าเราต้องอยู่กับคนเนี้ย5ปีหรือ 10 ปี หรือว่าจนกว่าจะ exit กันไปเลย เพราะฉะนั้นต้องมองก่อนว่าเราขาดอะไร เรากำลังหาคนแบบไหนที่จะมาเติมเต็มจุดอ่อนของเรา ต้องยอมรับเลยนะครับว่าผมไม่มีconnection หรือไม่มีเงินทุน partner เป็นส่วนที่สำคัญมาก ๆ ที่จะเข้ามาปิดจุดอ่อนของเราในแต่ละอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือ expose ตัวเองให้มากที่สุด อย่างตอนแรกเลยผมเข้า LinkedIn แล้วก็กด connect รัว ๆ เลยครับ ก็ partner ผมท่านนี้นะครับ ชื่อ CQ Ong นะครับ ก็เป็นชาวสิงคโปร์ เคยอยู่ในวงการสตาร์ทอัพอย่างเช่น Spotify แล้วก็ Klook ด้วยความที่ว่าประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศที่เล็ก เพราะฉะนั้นเวลาเขาคิดอะไรเขาจะมี mindset ที่ค่อนข้างใหญ่มาก ก็คือออกนอกประเทศของเขาเป็น Southeast Asia หรือว่า Go Global มันทำให้เรามีมุมมองที่กว้างขึ้นใหญ่ขึ้นครับว่าเอ้ยทำไมเราต้องจำกัดอยู่แค่ในประเทศไทยเท่านั้น ในเมื่อโอกาสมันค่อนข้างเยอะมาก เรื่องเงินทุนนั้นเป็นปัญหาที่หนักมากๆสำหรับเรา เนื่องจากว่าผมและ partner นั้นไม่มีเงินทุนในการเริ่มต้นนะครับ การลงทุนในสตาร์ทอัพสิ่งแรกเลยที่ investor มองคือคนทำสตาร์ทอัพเขาเห็นไฟของเราหรือเปล่า เขาเห็น business model ของเราหรือเปล่า เขาเห็น vision ของเราหรือเปล่า และ mission ของเราเป็นยังไง business model ต้องชัดเจน execution plan ต้องชัดเจน ต้องลงรายละเอียด detail ลึกๆ เลยว่าเราจะ manage cash flow ยังไง 5 ปี เงินลงทุนมาแล้ว เราจะเอาไปทำอะไรบ้าง กี่เปอร์เซ็นต์ การตลาดเท่าไหร่ product เท่าไหร่ inventory เท่าไหร่ เราจะได้กำไร เราจะ break even point เมื่อไหร่ และจุดที่เราจะ scale ได้เป็นจุดไหน และ return ของเราจะอีกกี่ปีอะไรเงี้ยครับ อย่างที่ 2 เลยก็คือดวง ดวงของผมคือไม่ใช่ว่ารอโอกาสเข้ามา แต่ดวงของผมคือการที่เรา expose ตัวเองตลอดเวลา หิวตลอดเวลา แล้วก็ต้องดื้อพอสมควรในการที่จะออกไปข้างนอกไป networking หรือว่าพยายามที่จะ connect กับคนให้มากที่สุด ในการทำสตาร์ทอัพนะครับ connection นั้นสำคัญมาก แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือ product ของเราว่ามันตอบโจทย์ users มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าต่อให้เรามี connection ที่ใหญ่แค่ไหนลึกแค่ไหน แต่ถ้า product เราไม่ตอบโจทย์ ก็ไม่มี user มาใช้งานจริงครับ ต่อให้คุณมี connection ใหญ่แค่ไหน แต่ถ้าสินค้าของเราไม่ตอบโจทย์ ก็ไม่มีใครใช้อยู่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือโฟกัสในการสร้าง product ให้ดี และผู้บริโภคจะเลือกใช้ product ของเราเองครับ